ฝากเบอร์โทรพี่จิ้มไว้นะครับเผื่อท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวตกปลามาเที่ยวสวน
ครับผม
เบอร์ติดต่อครับพี่จิ้ม
เบอร์นะครับ 0646753107 ครับสังขบุรี
สังขะเดี๋ยวให้พี่จิ้มพานำเที่ยวนะ
ได้
พาไปดูที่เขาขุดทองได้ไหมพี่
โอ้ยผมขึ้นบกเลย
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องจูมงคนริมโขงด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ถึงบ้านเพื่อนแล้วนะครับที่ลิเจียบ้านกองขวางครับได้อยู่ ถึง5 ทุ่มพอดีเลยนะครับนี่ครับผม อันนี้บ้านเจ้าภาพครับ บ้านเจ้าภาพครับเกือบแหกโค้งมาซะเร็วเลย มาครับกินลูกชิ้นกัน อาหารมื้อดึก นะครับเพื่อนๆกินข้าวเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าสวัสดีตอนเช้าที่หมู่บ้านลิเจียนะครับเพื่อนๆบรรยากาศก็ ประมาณนี้นะครับ เสียงไก่ขันระงมระงำเลยครับทริปนี้ ลุยเดียวนะครับไม่มีเพื่อนแล้วก็เมื่อวานก็ลืมหน้ากากด้วยแต่เอามาละ ไปยืมเพื่อนมานะครับลืมสน็อกเกิลอีกซึ่งก็ไม่เคยดำแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับสน็อกเกิลไม่มีมีแต่หน้ากากเปล่าๆนะครับอาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับทริปนี้ลืมไว้ครับที่ริมโขงเลยไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวกินกาแฟกินข้าวเช้าเดี๋ยวไปชมบรรยากาศใต้น้ำกันนะครับ เยอะนะครับแถวนี้ หลบนะครับ จะไปปล่อยปลากัน นี่ครับเพื่อนๆมีน้อยนะครับปล่อยไปก่อน ปล่อยนี่เลย ขายไงครับ ไว้5 บาทเอา ไว้5 บาทใช่ไหม นี่ครับบรรยากาศพ่อค้าใจดี ขายมานานยังครับพี่
ใช่หลายเดือนแล้วครับ
อ๋อ จ๊ะเอ
ไอ้นี่ลูก
บรรยากาศเช้าๆนี่บริการถึงที่
ครับ
<laughs> หมู่บ้านลิเจียนะครับเพื่อนๆนี่ ข้าวเหนียว10 บาทหมูปิ้ง40 บาท ไปครับเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวพาเข้าหมายกันนะครับ นี่ซอยหลังบ้านเพื่อนนี่เองนะครับ ดูเส้นทางครับช่วงนี้ ฝนไม่ค่อยตกนะครับทางก็ พอไปได้นะครับตอนนี้ก็ทางในหมู่บ้านก็ยังดีอยู่นะครับทางคอนกรีต เส้นนี้ก็ไปแพพี่จิ้มนะครับ เจ้าของแพตกปลานะครับ ใครอยากจะตกปลา มานอนแพก็ ติดต่อนะฮะพี่จิ้มได้เลย ตอนนี้ก็จะขออาศัยนะครับ ไปจอดรถที่บ้านพี่จิ้มนะฮะ แล้วก็ดำปลาแถวนั้นแหละครับ ไม่ไปไกล เพราะว่าปลามีทุกที่นะครับ ปลาเยอะนะแถวนี้ ทางเริ่มโหดแล้วนะครับ ดีนะฝนไม่ค่อยตก ตรงหน้าเพื่อนๆก็จะเป็นต้นเงาะนะครับ เห็นไหมครับธรรมชาติ ต้นไม้ผลไม้นี่มีทุกอย่างนะครับ ทางเริ่มโหดแล้วนะครับ ค่อยๆไปครับเพื่อนๆ ทางตามไหล่เขาเลยนะครับเนี่ย ด้านล่างนี่ก็เป็น ห้วยนะครับ ถ้าฝนตกก็อันตรายเข้ายากด้วยนะ นี่ดูครับ เพื่อคลิปนะเพื่อการถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ดูเส้นทาง บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ต้องค่อยๆไป รีบไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศที่บ้านพี่จิ้มเลยนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ถึงบ้านพี่จิ้มแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวให้ FC ได้รู้จักกัน
อ๋อยังไม่ได้แต่งตัวครับแผนน้ำจิ้มนะครับตกปลาได้ดำปลาได้นะครับ
แพน้ำจิ้ม
ครับ
ฝากเบอร์หน่อยครับพี่
0062เอ้ยใช่ปะเนี่ย
ของพี่มีเฟซไหมพี่เฟซพี่ชื่ออะไรนะครับ
ธงชัยเยี่ยมยัง
ธงชัยเอี่ยมยัง มีเรือให้บริการด้วย มีบริการอะไรบ้างครับพี่ ถ้าใครแบบชอบหาปลาชอบท่องเที่ยวธรรมชาติอย่างเงี้ย
ก็ ตกปลานะตกปลาตีอย่าปลอม
ตกปลาตีเหยื่อปลอม
แล้วก็หน้าดินใครจะไปดำปลาก็ไปส่งได้
ถ้ามาตกปลานี่ค่าบริการยังไงพี่
ก็ค่าแพก็หมายใกล้ก็1,500
ก็คือแพลากใช่ไหมพี่
ค่าแพลากก็หมายใกล้หน่อยหลังใหญ่ก็2,000ค่าลำทหารครับถ้าสนใจอะไรสอบถามเพิ่มเติมใครว่าไงทีก็ได้
นอกจากอาชีพแบบไกด์พาเที่ยวเนาะทำแพแล้วก็ยังมีอาชีพอื่นใช่ไหมพี่ทุเรียนออกยังพี่ปีนี้
เงาะ นี่ไง
พันธุ์อะไรพี่
หมอนทองครับ
หมอนทองถ้าสมมติว่าใครอยากจะมาเที่ยวเนาะก็มาซื้อที่นี่ได้ใช่ไหมพี่
หมอนทองได้
ถ้าราคากันเองเท่าไหร่พี่เนี่ย
ก็ที่ส่วน100นึงฮะ
ปีที่แล้ว120ปีนี้100
ต่ำสุดราคาต่ำสุดก็90
มาเลยครับผม โทรมาหาพี่จิ้มก่อนก็ได้นะครับ ราคาในสวนนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็สโมกมาแล้วนะครับ ปลอดภัยนะครับ สมอกมาแล้ว เรียกอะไรไม่รู้ว่าสวอกหรือเปล่านะเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศใต้น้ำกัน
Okay. Okay.
Okay.
ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ กลับแล้วนะครับ เดี๋ยวปลาไปทำกินตอนเย็นกันนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ปลามากเท่าไหร่นะครับ ยังอ่อนอยู่นะครับ ยิงไม่ค่อยโดน ก็จะมีปลากาตัวหนึ่งนะครับ เอาไว้ทำลาบตอนเย็นนะครับ แล้วก็ปลาหมอปัตเตอร์นะครับ แล้วก็มีกระสูบนะครับ ก็น่าจะเอาไปทอดแล้วก็ทำลาบนะแล้วก็มีต้มบ้างนะครับ เย็นนี้ เดี๋ยวจะทำเมนูให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวกลับพักผ่อนก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆเจอกันตอนบ่ายนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปแก้มือดำปลานะครับ ผมก็มาปรับยางให้แข็งขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ใต้ต้นมังคุดไปเดี๋ยวไปดูผลงานรอบเย็นกันว่าจะได้ปลานิลมาเผาหรือเปล่านะครับ ไปกันเลย ไปครับเพื่อนๆ ช่วงบ่าย เริ่มขึ้นแล้ว พกแม่ยานางมาด้วยนะครับ วันนี้ขึ้นเรือมาทำอะไรนะครับ
มากิน
มากินแล้วก็มาชมบรรยากาศ ตอนนี้ก็ลากเรือครับผม ลากให้แม่ยานางครับ ไปเพื่อนๆมุ่งหน้าสู่ลำนาวา
แผนกลากเรือ ตอนนี้น้ำได้ตื้นเขินลง ก็ต้องเดินไกลนิดนึงนะคะ ต้องลงก่อนไหม ไม่มีแต่หอยทั้งนั้นเลยเนี่ย
เอาไว้มาก่อน ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ทำกับข้าวเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็ง่ายๆนะครับผมตามวัตถุดิบที่เรามีลาบปากกาหรือปลาเพี้ยนะครับชิมให้ดูเลย หอมครับผม ต้มใส่ผักรวมมิตร ต้มปลาหมอปลาเตอร์ครับ นี่กับ กระดูก ปลาเพี้ย นี่ครับผมร้อนๆเลย มาเป็นหัวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมให้ดู ชิมนี้เลยนะครับ หอม เรียบร้อย ยังไม่หมดนะครับ นี่ ปลาทอด ทอดให้เด็ก นี่ ส่งให้น้องจูนนะครับทอดปลากระสูบปลาชะโดป๊อกก็กับข้าว3อย่าง ลาบ ต้ม ข้าวเหนียวครับผม กำลังนึ่งเลย เอามาจากริมโขงเลยนะครับเอามาให้เพื่อนๆที่ลิเจียได้ชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่านะครับก็ต้องขอจบคลิป EP ที่31ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวลาครึ่งวันนะครับเดี๋ยวก็จะไปดำปลาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเอาปลาไปฝากบ้านไร่ในอาร์มกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องจูมงคนริมโขง กด subscribe นะครับใบมะกรูดนะฮะใส่เข้ามาเลยนะครับผม
กด subscribe ด้วย
ครับผมลาไปก่อนครับเพื่อนๆบ๊ายบาย
จูปลายังมี
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องจูมงคนริมโขงด้วยนะครับ